เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในช่องsoodjoom
ดังๆหน่อยสิคะ
อยู่ในช่องsoodjoomค่ะ
เขินเหรอ
วันนี้เราจะมารีวิว
ขอเสียงหน่อย
หมากฝรั่งเปลี่ยนสีลิ้นนะ
มีสีอะไรบ้างคะ
มีสี ฟ้า เขียว นี่ชมพูหรือแดงอะ
อื
แดงเนาะ
ชมพูแดง
แดง แล้วก็ดำ
จ้ะ
จากการจับดูแล้วมันมีสองชิ้น
ละ มันมีสองชิ้นในอันเดียวกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เคยทานมาก่อนไหม
Nope
อ๋อ
โอเค
มันเป็นของที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ อ่านไม่ออกด้วย
ของญี่ปุ่นเหรอคะ
ญี่ปุ่นไม่รู้ จีนไม่รู้ เกาหลีใต้เกาหลีเหนือไม่
ไหนไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิ เดี๋ยวนิ่งๆนะคะ อ่าแม่ว่าญี่ปุ่นโอเค
ญี่ปุ่น แพ็กเกจด้านหลังมันเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่รู้มันคืออะไร
ไหนขอดูสิ
นี่
เออมีทุกอันไหมคะ
มีทุกอันเป็นสีดำๆหมดเลย
เพื่อ
นี่ไงอันนี้ก็มี อันนี้ก็มี
นั่นน่ะสิ
โอเค งั้นเรามาเริ่มมากินกันเลย
อยากรู้งั้นต้องเอาสีอ่อนก่อนไหมอะถ้าเอาสีดำลิ้นก็น่าจะเป็นสีดำ
ใช่ แล้วสีไหนสีอ่อนบ้างล่ะ สีอะไรก่อนดี
อ่ะเริ่ม
งั้นเรากินสีเขียวก่อน
จ้ะ
แกะออกมา มันเป็นแบบนี้
โอ
จะแยงนะ
้
กินเหมือนแอปเปิ้ลเลยลองดม
โอ้กินแรงมาก
แม่ดมได้ยินได้กินปะ ได้กินไหม ไหนลองดมดู
อืม
เราจะกินแค่ชิ้นเดียวนะเราจะไม่กินสองชิ้น มาหนึ่ง ถ้าเกิดลิ้นหนูกลายเป็นเอเลี่ยนหนูไม่เกี่ยวนะหนึ่ง สองสาม
รสชาติ
โอ้ยก็เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวมากเลยเหรอ
เปรี้ยวๆซ่าๆหวาน
แล้วเหรอ
ๆเปรี้ยวซ่าหวาน เหมือนพลาสติกเลยอ่ะ
งั้นขอลองมั่งสิ
อืม
แจะ
อืม
ไหนอร่อย
มันเป็นหลังๆมันจะ
ลิ้นเปลี่ยนสียังไหนดูสิ อือหือ หืม สีเขียว เป็นไงรสชาติ
บางเคี้ยวหลังๆเหมือนพลาสติกอ่ะ
ไม่สมควรลอง
จัด
เป็นไงล่ะคะ ซื้อมากี่อันคะ
สี
เป็นไงคะ
ต้องกินสีอ่ะ
<laughs> สีเขียวรสชาติไม่โอเค
ได้อยู่
เฮ้ย
แล้ว เก็บไข่ทิ้ง
หายแล้วเหรอ ยังไม่หมดหวานเลย
เอาเก็บไปกินก็อย่าเพิ่งดูปิดกล้อง
แป๊บนึง
เรียบร้อยลิ้นเรากลายเป็นสีเขียวแล้ว
ต่อไปเป็นสีอะไรคะ
สีแดง เบอร์รี่ โอเค สีแดงไม่ให้ชิมนะเพราะว่า ไอ้นี่มันเป็นอะไรอ่ะ ดึงเอามา
สีแดงเป็นไงคะ
เปรี้ยว กินเหมือนสตรอเบอรี่เขาบอกเอามาสตรอเบอรี่
รส ดีกว่าสีเขียวไหม
ดีกว่าสีเหลือง หวานเจี๊ยบเลย
ถ้าจะซื้ออีกไหมคะ
ซื้อ แต่ไม่ซื้อสีเขียว
อืมสีแดงโอเค
ผ่าน
ไหนดูลิ้นสิคะ โอ้ <laughs> แดงแจ๋เลย
ทำไมสีเขียวมันเป็นแบบนั้นน่ะ
สีเขียวมันเป็นอีกกลิ่นแอปเปิ้ลไงคะ
สี แดงเป็นกลิ่น
แต่มันเคี้ยวไปเรื่อยๆมันนิ่มนะ มันนิ่มในปากก็โอเคนะ
โอเคโอเค แดงป้าเหมือนไปกินเลือดคนมา โอเคถ่ายทิ้ง ปิดกล่อง
ต่อไปสี
ต่อไปก็เดี๋ยวแม่สต็อปก่อน
กินสีฟ้าเหรอคะ
ค่ะต่อไปเราจะกินอันสีฟ้า หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี่
ว้าว
ซูมสิซูม
พูดไม่พอ
ฉันสวยเกินไปเหรอ
มันไม่ซูมให้อ่ะค่ะ อ่ะซูมแล้วค่ะ โอเคค่ะ
โอเคมันจะเป็นแบบนี้ไปกินกันเลย เราจะมากินนะ ตอนแรกเรากินสีเขียวกับสีแดงถ้าเกิดสีฟ้ามันจะกลายเป็นอะไรเอเลี่ยน หนึ่ง สอง อ้อลืมบอกไป กินมันเหมือนอะไร
บลูฮาวาย
บัวฮาวายแน่ๆโอเคมา หนึ่งสอง เปรี้ยว หวาน ตา
โอ้ยเสียงดัง กินต้องกินแบบสุภาพนะคะ กินแบบนี้เหมือนหมูค่ะ แล้วกินแบบเรียบร้อยอะค่ะ
กินยั่วๆหน่อย
ไม่ยุอุ้ย
อร่อย เอ๊ะทำไมอันนี้มันผ่าน ผ่าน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  ผ่าน
ตกลงผ่านเหรอคะสีฟ้า
ผ่าน แต่สีเขียวไม่ผ่าน โอเค
ใช่ งั้นสีแดงกับสีฟ้านี่โอเค
โอเค
ระหว่างสีแดงกับสีฟ้าอันไหนอร่อยกว่ากัน
แดง
แดง ขอดูลิ้นหน่อยค่ะ โอ้โห
เอเลี่ยนนะ
เฮ้ย
เนี่ยนั่นน่ะ จะตายอ่ะ ปิดกล้องก่อน ต่อไปอันสุดท้าย ไม่อยากกิน
เป็นสีอะไรคะ
อะไรวะ ต่อไปเราจะกินสีดำดำดำทุกคน
เนาะนิ่งๆก่อน
นี่
เอ้ยสีดำ
สีดำแล้วมันจะกลายเป็นยังไงอ่ะ
ลิ้นตอนนี้ก็เป็น ไม่เหลืออะไรแล้วลิ้น
แล้วเราจะกลับคืนสู่การเป็น นี่เหรอสีดำ
นั่นน่ะสิ
นี่
สีช้ำเลือดช้ำหนอง
มันเหมือน เหล็กที่มันเต็มไปด้วยสนิม โอเค
อ่า
มาเริ่มกิน ฉีกทิ้งอันหนึ่งเพราะว่าเราจะเก็บไปกินไว้ แค่กินก็รู้แล้วไม่น่ากินเลย ถ้าเกิดในความคิดตัวเองนะเหมือนขนมปังอะชุบกับโค้กอะ
เหรอคะ
ดมดิ
อืม
ใช่ไหม ขนมปังชุบกับโค้กอะ หนึ่งสอง อ้อลืมไปเราเป่าหมากฝรั่งไม่เป็น หนึ่ง สอง
เป็นไง
มันกินขนมปังชุบโค้กอะ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยอยู่เหมือนขนมปังปิ้งชุบกับโค้กอะ
สรุปนะสรุปว่าสีอะไรอร่อยสุด
คิดว่าสีแดง
อร่อยสุด
ถ้าเดี๋ยวนะมันแบบ
เอามาดูลิ้นกันสิคะ
ว่าคนลุกเลย
ไม่อร่อยเลยเหรออะไรสีอะไรแย่สุดคะ
สีเขียว แย่สุดๆคือสีแดงอันดับหนึ่ง
อืม อ่ะสรุปให้หน่อยสรุป อ้าวเออสีแดงดำหนึ่งถูก
อันดับสองเหรอ ขอให้มันมีสองอันได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่หนูว่านะ สีฟ้า
สีฟ้าอันดับสองค่ะ
สีฟ้าอันดับสอง อันดับสาม คือแบบ แย่แย่แย่คำว่าแย่อย่างเดียว สีดำอันดับสี่ทุกคนน่าจะรู้คือสีเขียวโคตรแย่
อื ม
มาดูเลนกัน
หนึ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอคายก่อน stop video โอเคเราจะมาดูลิ้นของตัวเองกันหนึ่ง ไม่อยากดูอ่ะไม่อยากทำใจดูอ่ะ
แล้ว
หนึ่ง สอง แอบแย่ๆชัดๆ
โอเคสรุปสมควรซื้อไหมคะ
ไม่
ทุกสีเลย
สีแดงแนะนำ ส่วนสีไอสีฟ้าสีเขียวสีดำไม่ต้องซื้อใครซื้ออย่ามาดูคลิปนี้
โอเค อ่ะ
วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ แค่นี้ละ สวัสดี